ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ธิดารัตน์ได้มีการโพสต์รูปภาพเป็นภาพถุงชานมไข่มุก พร้อมระบุว่าชาตรามือของแท้ต้องร้านธิดาชานมเท่านั้น เลิกดึงกันได้แล้ว โดยภาพจะเป็นลักษณะของถุงชานมไข่มุกที่เป็นรูปมือและมีนิ้วครบทั้งห้านิ้ว หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ต ส่วนใหญ่บอกว่าสรรหามาทำแต่ละอย่างเนาะยอมใจ บ้างก็บอกว่าแอบหลอนความเป็นรูปมือ